การทำธุรกิจร้านอาหารเข้ามาง่ายครับ การออกก็ออกง่ายเหมือนกันครับ คนที่เป็นเจ้าของร้านเดิมๆ ก็ต้องพบว่ากำลังรายได้ที่เคยได้เนี่ยไม่ได้เหมือนเดิมฮะ เพราะว่ามีคู่แข่งขันเพิ่มมากขึ้นเข้ามาแย่งตลาดของตัวเองออกไป คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารต้องระวังตัวเหมือนกันครับว่าคุณกำลังจะมีเจ้าของร้านอาหารใหม่ๆเข้ามาอีกเยอะแยะเลย มันมีปัจจัยหลักๆอยู่ สาม ข้อนะครับที่คุณต้องพิจารณาในการเลือกดำเนินงานร้านอาหารของคุณนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การพิจารณาเรื่องของความเสี่ยงและผลตอบแทนในการดำเนินธุรกิจ และคุณสามารถดำเนินธุรกิจเหล่านี้ได้ต่อเนื่องต่อไปได้อย่างไรครับ ในบทแรกๆที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจะเห็นภาพรวมของธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยว่าเราจะได้เห็นว่าปัจจัยบวกและปัจจัยลบโอกาสและความเสี่ยงต่างๆของการทำธุรกิจร้านอาหารในปัจจุบันมีอะไรที่เจ้าของธุรกิจร้านอาหารจะต้องทำความเข้าใจ หลังจากนั้นเราจะมาพูดกันว่าคอนเซปต์ของร้านอาหารต่างๆที่มีอยู่ตรงนี้มีคอนเซปต์อะไรที่เหมาะกับคุณมีประเภทธุรกิจร้านอาหารประเภทไหนบ้างที่สามารถจะเลือกใช้งบประมาณการลงทุนโครงสร้างการดำเนินงานต่างๆที่เกิดขึ้นตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องนะครับ